ติดประตูแบบรางแขวนนะฮะ วัดความสูงของประตู แล้วก็วัดเผื่อ ตัวนี้เป็นตัวขอบประตู ติดกับขอบประตู ความสูงของประตู ให้มัน ระยะพื้นนิดนึง เฉียดพื้นนิดนึง วัดความสูงของตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ขา ขายึด แล้วก็ mark ไว้ mark ไว้ แล้วก็ตีเส้น จังหวะถ้าเลื่อนมาปุ๊บประตูก็จะอยู่ระดับนี้ เจาะรู เจาะรูต้องยึดที่เมน เส้นที่มีแกน แกน แกนไม้ เราจะยึดเพราะตรงแกนไม้พอดี สำหรับปั้น ผนังไม้ ผนังไอโซวอลแกนไม้ พอเราวัดระยะแล้วก็ ขันน็อตเข้าไป ยึดขาแขวน กับขอบประตู สองฝั่ง ตรงนี้ก็เป็นตัวล้อ ล้อเลื่อน เรายึดแขวนแล้วก็ ยกประตูขึ้นมา แล้วก็ประตูสวมเข้าไป มันจะมีล็อกสวมอยู่ตรงนี้ <coughs> ประตูเลื่อน แบบแขวน ตัวนี้ตัวสต็อป